สวัสดีนะทุกคนวันนี้มาพบกับ Gaogi แบบเวอร์ชั่นป่วยมากๆ <laughs> วันนี้ เกากี้ค่อนข้างจะป่วยนะก็เลยมาได้ไม่นานนะทุกคน ก็ เดี๋ยวนะขอฟังเสียงตัวเองนิดหนึ่งนะ เวอร์ชันป่วยมาก โอ้ เออครับ เอสเอส เอส วันนี้มาพูดคุยแป๊บเดียวนะทุกคน มาแป๊บเดียวแล้วก็ไปแล้วนะ โอเค คุณกุนซีสวัสดีนะ OMG นะคุณกุนซีสบายดีไหม คุณลัลลี่บอกว่าใครอ่ะ เกากี้ไงนี่ดูหางนุ่มๆดีเนี่ยจำไม่ได้หรอหางนุ่มๆเนี่ยหางนุ่มๆมาคุณลัลลี่คุณโซลี่มาทันล่ะ คุณโซลี่ขอบคุณที่แวะมานะมาแป๊บเดียววันนี้เกากี้มาแป๊บเดียวคุณกุนซีไปโรงเรียนเป็นยังไงบ้างสนุกไหมวันนี้ได้ซ้อมแบดไหมคุณลัลลี่เป็นยังไงบ้างไปโรงเรียนเหนื่อยไหมกินข้าวยังคุณโซลี่เป็นยังไงบ้างออกเรือสำราญได้กลับมาหรือยังได้กลับมาบ้างหรือยังคุณโซลี่เป็นห่วงนะ เป็นห่วงนะคุณโซลี่นะ คุณแจ็คกี้แม่มี คุณแจ็คกี้ไปยังไงบ้างไปโรงเรียนสนุกไหม คุณโซลี่ว่าโมเดลใหม่เหรอครับ ก็ไม่ใหม่เท่าไหร่นะจริงๆได้มานานแล้วแต่ยังไม่เคยใช้ก็เลยเอามาใช้นิดนึงนะ ก็ไม่มีอะไรเนี่ยหางนุ่มๆมันเดิมๆนะหางนุ่มๆ <laughs> เออคุณโซลี่บอกว่ากลับมาแล้วครับกลับแล้วเหรอ ไปเรือสำราญสนุกไหม กบกี้ไม่แน่ใจว่าไปทำอะไรแต่ว่าหวังว่าจะสนุกนะคุณโซลี่คุณกุนซิว่ายังอยู่สนามอยู่เลยครับเลิก3 ทุ่มครับอาจจะมาใหม่ฮะได้กบกี้ก็ว่าจะมาแค่5-10 นาทีวันนี้ตั้งใจว่าจะไปภายใน5-10 นาทีจริงๆนะก็เลยมาในโมเดลที่ไม่ค่อยได้ใช้นะมีคนซื้อให้ก็เลยเอามาใช้นะทุกคน ยังไงถ้าแปลกๆก็ขออภัยด้วยนะ เรากี้มาแป๊บเดียวมาแป๊บเดียวทุกคนมาแบบพูดคุยสารทุกข์สุขดิบในวันนี้คุณแกกี้ว่าข้าง หน้าข้างบนจะเป็นลุงหัวล้านหรือเปล่านะใช่คุณแกกี้หน้าข้างบนเป็นลุงหัวล้านนะ เป็นลุงหัวล้านเลยมีหนวดด้วยมีหนวดด้วยนะข้างบนนะคุณแจ็คกี้รับได้เปล่า <laughs> คุณซูรี่บอกว่าไม่สนุกเลยครับไปทำงานอ๋อไปทำงานเหรอแล้วเหนื่อยไหมก็คือไปซ่อมไฟในเรืออย่างนี้เหรอคุณโซรี่คือคุณโซรี่ซ่อมไฟในเรือใช่ไหมกบกี้ไม่แน่ใจนะ คุณลอลลี่บอกว่า5 นาทีไม่มีอยู่จริงมีจริงๆเนี่ย5 นาทีจริงๆคือไม่ไหวนะไม่ไหว โกกี้ยอมรับเลยคุณลาลีว่าโกกี้ป่วยมากโกกี้แบบทรมานร่างกายมากเลยโกกี้อยากจะพักผ่อนมากเลยไม่รู้จะทำยังไงคุณลาลี คุณ อุ้ยพี่อัดลีสวัสดีครับสวัสดีนะพี่อัดลีขอบคุณที่มานะวันนี้มาแป๊บเดียวจริงๆทุกคนวันนี้อุ้ยผู้ชม6 ล้านคนขอบคุณผู้ชมทั้ง6 ล้านคนด้วยนะคุณโซลี่บอกว่าก็ประมาณนั้นครับอ๋อคุณโซลี่ประมาณอุ้ยโกกินอยากไปขึ้นเรือสำราญสักครั้งในชีวิตเหมือนกันนะมันแต่ว่าไปทำงานมันเลยไม่สนุกเนาะถ้าได้ไปนั่งเรือแบบกินอาหารแล้วก็นอนแช่น้ำมองพระอาทิตย์ตกดินคงจะมีความสุขโรแมนติกมากเลยนะคุณโซลี่นะคุณแจ็คกี้บอกว่ารับประทานอาหารหรือยังครับท่านผู้เจริญยังเลยยังไม่ได้กินเลยโกกี้หิวมากเลยคุณแจ็คกี้กินอะไรดีอยากกินหมูฮ้องอันเดิมดีไหมนะเอาหมูฮ้องไปต้มกับเส้นก๋วยเตี๋ยวกินนะคุณโซลี่บอกว่าเกากี้กอดอะไรเหรอครับกอดหมอนข้าง กอดหมอนข้างนี่ไง หมอนข้างนุ่มๆนะคุณโซลี่เห็นไหมหมอนข้างนุ่มๆนะหมอนข้างนุ่มๆไว้ผมเด้งไปมาด้วยผมเกากี้เด้งไปมาปุ๊บฟับปุ๊บฟับนะเออ <laughs> ผมเกากี้เด้งไปมาด้วยนะ คุณ พี่อาลีบอกวันนี้ผมไม่ว่างคุยนะครับแม่ผมอยู่ได้นะพี่อาลีไม่เป็นไรขอบพระคุณมากนะที่อุตส่าห์แวะเข้ามาทุกคนจะ5 นาทีแล้วเดี๋ยวเกากี้จะไปแล้วนะคุณโซลี่บอกว่าพี่เกา ที่เกากี้กอดคือหัวใจของผมที่หายไปหรือเปล่าครับอุ๊ย ใช่ไหมอ่ะไม่แน่ใจอ่ะคุณโซลี่ใช่หรือเปล่าหัวใจหรือเปล่าอันนี้หัวใจหรือเปล่าโกกี้ไม่แน่ใจนะหัวใจของคุณโซลี่เปล่าโกกี้ขอโทษนะถ้าเกิดโกกี้ขโมยหัวใจมาโกกี้ไม่ได้ตั้งใจนะอยากได้คืนไหมเดี๋ยวโกกี้เอาไปคืนนะ คุณลิจิว่าพรุ่งนี้หยุดไหมพรุ่งนี้หยุดนะพรุ่งนี้หยุดนะแต่ว่าพรุ่งนี้ก็คงจะไปหาคุณแม่นะไม่รู้ว่าจะได้กลับเมื่อไหร่คุณแก๊กกี้ว่าจบนี้แล้วอย่าลืมไปหาฉันข้าวเย็นด้วยนะครับได้นะคุณแก๊กกี้โอเคทุกคน5 นาทีแล้วคุณแก๊กกี้ว่าผมได้เลยนะคุณแก๊กกี้คุณลิจิว่าวันนี้ไปดูหนังทางออกที่8มาทำมาจากเกมอุ้ยโกกี้อยากดูมากเลยโกกี้เคยดูพี่ไอโตเล่นทางออกหมายเลข8โกกี้อยากดูมากเลย ไว้มีโอกาสโกกี้จะไปหาดูบ้างนะคุณลิจี้เอาแบบว่าให้เขาออกจากโรงถ้าเกิดเขามาเข้า Netflix อะ โอเคทุกคน ไปแล้วนะเกียวว่ะโอตนิอาริกาโตโกไซมัสมาไวมากมินาซังโอยาซึมินาไซเดสเดี๋ยวนะขออ่านก่อนคุณซี่ขอบคุณนะโอยาซึมิคุณลันนี่ขอบคุณที่มาโอยาซึมิคุณโซลีขอบคุณที่มาโอยาซึมิคุณแก๊กกี้ขอบคุณที่มาโอยาซึมิคุณพี่อัลลี่ขอบคุณที่มานะโอยาซึมินะแล้วก็มีคุณลิจี้ขอบคุณที่มานะโอยาซึมินะคุณแดมบี้โอ้ยคุณแดมบี้มาด้วยเดี๋ยวนะว่าอ่านต่อกันคุณโซลี่บอกว่าไม่เอาคืนหรอกครับว่าผมให้ด้วยใจอุ้ยคุณโซลี่หวานมากเลยขอบคุณนะคุณโซลี่ของที่จะเอาไป เอาไป กอดนุ่มๆแล้วกันนะคุณโซลี่นะคุณแบมพี่สวัสดีครับพี่สาวสบายดีไหมครับก็ไม่ดีนะ ไม่ดีแบบไม่ดีเลยคุณแบมพี่สวัสดีนะขอกิ๊บไปแล้วนะบ๊ายบายขอบคุณที่มานะโอยาเซมิคุณแจ็คกี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผมวันนี้นะวันนี้นะคุณลลี่บอกมาไวไปไวยิ่งกว่าประกันภัยใช่โกกี้วันนี้มาไวจริงๆโกกี้สัญญาแล้วไงโกกี้จะมาไม่เกิน10 นาทีจะไปแล้วเนี่ยท่านคงไม่ได้ไปดิสหรอกนะท่าน นั่นมันสิไม่ได้นอนเด้มันนอนแน่นอนนะวันนี้ไม่ว่ายังไงก็ไม่มีใครมาหยุดเกากี้ได้เพราะเกากี้เหนื่อยมากเจ็บมากปวดมากโกกี้อยากจะบอกคุณแจ็คกี้ว่าโกกี้ป่วยมาก เกากี้ป่วยมากเกากี้ป่วยมากมากคุณจะว่าอยากโดนผีบอกชอบหรอเดี๋ยวเกากี้ปลอมเป็นผีไปบอกว่าเบ้นะไม่บอกชอบหรอกบอกเบ้แล้วกันนะเบ้เบ้เบ้คุณโซนี่นะเบ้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  ทุกคนได้นะเบ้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 โอเคฝันดีนะทุกคนบายบายคุณลพี่ฝันดีครับบัดนี้นะคุณโซจิบอกโอ้ my god โตฝันดีนะคุณโซจิเขาคิดไปแล้วนะ โอยาซึมินะทุกคน <laughs> มาไวไปไวมากเหมือน